Welcome to Star Stage. Star Stage. Star Stage. โชว์ลีลาอลังการ
สนับสนุนโดย วุฒิศักดิ์คลินิก
พ่อเจ้าอยู่หัวของหนู
ใครที่ชอบฟังเพลงสากลนะครับ โชว์พิเศษส่งตรงจากต่างประเทศที่ชื่อว่า Simply Barbara เปลี่ยนสมาชิกในวงไปแล้วเรียบร้อย พอเปิดตัวปุ๊บ กระแสก็แรงมาก หน้าตาเหมือนดาราฮอลลีวูดอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เวทีแห่งดวงดาวที่หรูเลิศสตาร์สเตจครับ และในช่วงบทเพลงเทิดพระเกียรตินะครับ เป็นช่วงที่เราได้มีโอกาสนำเสนอบทเพลงที่มีความหมายดีๆ บทเพลงที่มีความหมายและเรื่องราวที่บอกถึงความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทยที่มีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ซึ่งเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ชนะเลิศในการประกวดเพชรในเพลงค่ะ ประเภทประพันธ์คำร้องเพลงสร้างสรรค์สำหรับเด็กจากกรมศิลปากรนะคะ เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่าเพลงพ่อเจ้าอยู่หัวของหนูค่ะ